สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ERRERme เราอยู่ในโลกของเกมแนว metroivania 2D อย่าง Hollow Knight Silksong วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับ Hollow Knight Silksong กันให้มากขึ้น เติมเกมที่ไหนก็ได้ แต่ถ้าอยากคุ้มต้องที่นี่ TGS เติมเกมช็อปเว็บเติมเกมออนไลน์ รวดเร็วปลอดภัยราคาถูก ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ไม่มี refund 100%รองรับทุกเกมฮิต อาทิเช่น ROV Free Fire Valorant Nightcrow Odin Valhalla Rising Lineage 2M แอดมินตอบไว ไม่ต้องรอคิวนาน มีโปรเด็ดทุกวันเติมง่ายได้ไว ยิ่งเติมยิ่งคุ้ม ราคาพิเศษ ช่องทางการเติมเกม เว็บไซต์เติมเกมช็อป .com Line @เติมเกมช็อปมีแอดด้วยนะ และแฟนเพจ TGS เติมเกมช็อปรับเติมเกมราคาถูก TGS เติมง่ายได้ไวราคาสุดคุ้ม เกมเมอร์ตัวจริงต้อง TGS เติมเกมช็อปเท่านั้น หลังจากที่ทั้งโลกลอยคอรอคอยกันมาอย่างยาวนานสำหรับภาคต่อ Hollow Knight อย่าง Hollow Knight Silksong ก็วางจำหน่ายให้เพื่อนๆได้เล่นกันสักที ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนเดนตายของภาคแรก หรือมือใหม่ที่เพิ่งรู้จักด้วงก็ห้ามพลาด และนี่คือ 10 ข้อน่ารู้ก่อนเล่น Hollow Knight Silksong ข้อที่ 1 Silksong คือภาคแยกไม่ใช่แค่ DLC ตอนแรก Silksong ถูกวางแผนให้เป็น DLC ของ Hollow Knight ภาคแรก แต่สุดท้ายเนื้อหาก็ขยายใหญ่เกินกว่าจะยัดใน DLC ได้ เลยกลายเป็นเกมภาคแยกแบบเต็มตัว มีระบบใหม่ แผนที่ใหม่ และเนื้อเรื่องใหม่ทั้งหมด แปลว่าเกมนี้ไม่ใช่แค่ More Hollow Knight แต่เป็นประสบการณ์ใหม่ทั้งเกม 2. คุณจะได้เล่นเป็น Hornet Hornet ตัวละครยอดนิยมจากภาคแรกกลายเป็นตัวละครเอกเต็มตัวใน Silksong เธอมีบุคลิกและสไตล์การเล่นที่แตกต่างจาก Knight อย่างชัดเจน เคลื่อนไหวเร็วกว่า เด้งสูงกว่า และที่สำคัญเธอพูดได้ ใช่ครับ ไม่ใช่สายเงียบแบบพระเอกภาคแรกแล้ว 3. เกมมีภาษาไทย เพื่อนๆสามารถเล่นเกม Hollow Knight Silksong ได้อย่างอรรถรสมากยิ่งขึ้น ด้วยตัวช่วยอย่าง Lagofast ที่เคยมีเครื่องมือช่วยแปลภาษาภายในเกมให้เป็นภาษาไทย และเครื่องมือ mod ตัวช่วยเล่นเกม ในภาคเก่าอย่าง Hollow Knight มาแล้ว ซึ่งภาคนี้ Lagofast ก็มีเครื่องมือช่วยแปลภาษาให้เรามาใช้ในภาคนี้เช่นเดียวกัน ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักกับ Lagofast กันก่อนเลย Lagofast โปรแกรมเร่งความเร็วลด ping อินเทอร์เน็ตสำหรับเกมเมอร์ตัวจริง Lagofast ช่วยลด ping เร่ง speed เน็ตและเพิ่มความเสถียรแบบเรียลไทม์ใช้งานง่ายเพียงคลิกเดียว ปรับเส้นทางเซิร์ฟเวอร์อัตโนมัติ ให้คุณเล่นเกมลื่นไหลไม่มีสะดุด วิธีการใช้งานค้นหาหรือเลือกเกมที่เพื่อนๆอยากจะลด ping หรือ Boost FPS กดเลือกเซิร์ฟเวอร์ของเกมนั้นๆที่เพื่อนๆจะเข้าเล่น ระบบจะเลือกเส้นทางอินเทอร์เน็ตที่ดีที่สุดให้ จากนั้นกดเริ่ม Boost และรอระบบ Boost สักครู่ จากนั้นเลือกเส้นทาง shortcut ของเกมที่เพื่อนๆจะ Boost และเข้าเกมสำหรับขั้นตอนการดาวน์โหลด Lagofast ง่ายแสนง่าย ดาวน์โหลดโปรแกรม Lagofast ที่ลิงก์ที่ผมใส่ใน description สำหรับ PC คลิกดาวน์โหลดสำหรับ Windows กดติดตั้ง เมื่อติดตั้งเสร็จสิ้นล็อกอินตามวิธีที่เพื่อนๆสะดวก แต่ถ้าเพื่อนๆอยากเข้าถึงทุกเครื่องมือและทุกเกมของ Lagofast เราแนะนำให้สมัคร VIP สมัคร VIP กดพรีเมียม เลือกแพ็กเกจที่เหมาะกับเพื่อนๆ เริ่มต้นที่ 1 เดือนจนถึงแพ็กเกจแบบโคตรคุ้ม 12 เดือน เพียงวันละประมาณ 35 บาทเท่านั้น ยิ่งเดือนเยอะยิ่งคุ้ม แถมพิเศษสำหรับเพื่อนๆที่สนใจสมัคร VIP ใช้โค้ด ERRE จะได้รับส่วนลดพิเศษทันที 30% ซึ่งวิธีการเปลี่ยนภาษาเกม Hollow Knight ให้เป็นภาษาไทยง่ายๆ ดังนี้ ตัวอย่างที่เราจะใช้จะเป็น Hollow Knight ภาคเก่า แต่วิธีการและขั้นตอนก็จะเหมือนกับภาคใหม่ ค้นหาเกม Hollow Knight ใน Lagofast จากนั้นไปที่เครื่องมือเกม กดที่เมนู One Click Translation กดไอคอนมุมขวา เลือกภาษาไทย กด Confirm จากนั้นกด Translate รอโหลดและเข้าเกม แค่นี้เพื่อนๆก็จะเล่น Hollow Knight แบบภาษาไทยได้แล้ว Lagofast ของโคตรดี 4. ระบบการต่อสู้ที่เปลี่ยนไป Hornet จะใช้เข็มเย็บผ้าแทนอาวุธ และไม่มีระบบ soul แบบ Knight เธอใช้ silk หรือเส้นใยเป็นทรัพยากรในการ heal และปลดปล่อย skill พิเศษต่างๆ ทำให้gameplay เร็วขึ้น และเน้นความคล่องตัวมากกว่าเดิม แต่ในขณะเดียวกันก็ให้อภัยน้อยลงด้วย ใช้ silk หมดเท่ากับงานงอก 5. แผนที่ใหม่ Pharloom Silksong จะพาเราออกจาก Hallownest สู่ Pharloom อาณาจักรแห่งแสง ซึ่งอยู่สูงขึ้นไปจากโลกเดิม แผนที่จะมีความหลากหลาย ทั้งแนวตั้งและแนวนอนมากกว่าเดิม แต่เชื่อเถอะ แม้จะเป็นอาณาจักรใหม่ แต่การหลงทางก็ยังคงเป็น DNA ของเกมนี้ 6. มี quest เยอะขึ้นและจริงจังขึ้น หนึ่งในระบบใหม่ที่เพิ่มเข้ามาก็คือระบบ quest แบบจัดเต็ม เราจะสามารถรับภารกิจจาก NPC ได้อย่างเป็นระบบ quest มีหลายประเภท เช่น สำรวจ ต่อสู้ ช่วยเหลือ และอาจจะส่งผลต่อเนื้อเรื่องหรือโลกของเกมในบางส่วน เรียกได้ว่า Silksong มีความเป็น metroidvania บวกกับ RPG มากขึ้นกว่าภาคแรก 7. ศัตรูใหม่กว่า 150 แบบ Silksong จะมีศัตรูใหม่มากกว่า 150 แบบ ซึ่งถือว่าเยอะมาก และหลากหลายมากกว่าภาคแรก ศัตรูแต่ละตัวจะมีpattern เฉพาะ และหลายตัวออกแบบมาให้รับมือกับความคล่องแคล่วของ Hornet โดยเฉพาะ ถ้าคิดว่าจะเด้งตีวนซ้ายขวาแบบเดิมๆแล้วรอดคิดใหม่ได้เลย 8. ระบบ tool แทน charm ระบบ charm ที่เราคุ้นเคยจากภาคแรก ถูกแทนที่ด้วยระบบใหม่ที่เรียกว่า tool tool คืออุปกรณ์เสริมที่ Hornet สามารถใช้ได้ในระหว่างต่อสู้ เช่นโยนดาวหนาม ปล่อยใย หรือฟื้นพลังแบบเฉพาะ ทุกการใช้ tool จะใช้ทรัพยากร silk ซึ่งมีจำกัด จึงต้องวางแผนให้ดีไม่ใช่กดรัวและหวังว่าทุกอย่างจะรอด 9. ไม่มี Dream Nail หรือระบบคล้ายกันณเวลานี้ จากข้อมูลที่ปล่อยออกมายังไม่มีการยืนยันว่า Silksong จะมีระบบ Dream World หรือ Dream Nail แบบภาคแรก ซึ่งนั่นอาจหมายถึงทิศทางของเกมภาคนี้จะเน้นการสำรวจโลกจริงมากกว่าโลกความฝัน 10. ระดับความยากเท่าเดิมหรืออาจจะยากกว่า Hollow Knight เป็นเกมที่ขึ้นชื่อเรื่องความยากแบบยุติธรรมแต่โหด Silksong ก็ไม่ต่างกัน บางคนที่ได้ทดลองเล่น demo บอกว่าเกมเร็วขึ้น บอสโจมตีแม่นขึ้น และก็ไม่มีที่ให้พักหายใจมากนัก ถ้าคุณตายบ่อยในภาคแรกก็เตรียมตายแบบมีศักดิ์ศรีในภาคนี้ได้เลย และนี่คือ 10 ข้อน่ารู้ก่อนเล่น Hollow Knight Silksong เกมที่ไม่ได้มาแค่สานต่อความสำเร็จ แต่เป็นการสร้างประสบการณ์ใหม่ทั้งหมด ถ้าคุณรักเกมแอคชั่น 2D ที่ท้าทายในเรื่องลึก และการออกแบบที่พิถีพิถัน Hollow Knight Silksong คือหนึ่งเกมที่คุณไม่ควรพลาด ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามช่อง ERRERme เอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ